สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่ซ่ามหาเฮง
มหาเฮง
วันนี้ครับอาจารย์หลากหลายคอมเมนต์นะครับที่พิมพ์เข้ามาแบบว่าดูฮวงจุ้ยที่สตูดิโอของบี้
ครับ ครับ
THE SKA หน่อยได้ไหม
โอ้โห
จากบี้หรือเปล่า
รู้จักสิ
บี้ไหน
บี้เดอะสกา
นี่นึกว่าไม่รู้จักเขาทำอะไร
ฮะเขาขายข้าวมันไก่มั้ง
เฮ้ยไม่ใช่เจมส์เรืองศักดิ์
เออ
สตูดิโอเขาเนี่ยคือเป็นยังไงบ้างอยากรู้อยากเห็น
นี่คุณจะพามาที่บี้เดอะสกาจริงเหรอ
ผมว่าคุณอำผมไม่เชื่อหรอกนี่ไงคุณต้องทำให้แฟนรายการเขาเซอร์ไพรส์ผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งอะอาจารย์หลับตาก่อนอาจารย์หลับตาก่อน
หมุนหมุนนิดนึง
อื
หมุนอาจารย์
ม
อ่ะนะลืมตานะอาจารย์ลืมตา นี่
เอาเฮ้ยคุณไปแกล้งทำป้ายมาแปะอะไรไว้เปล่า
โอ้โหผมจะลงทุนเลยขนาดนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้คุณเป็นคนขี้แกล้งอ่ะ
ค่าตัวยังไม่ได้เลยจะไปเอาเงินที่ไหนไปทำป้าย
แต่ป้ายเขาสวยนะ
ตื่นเต้นไหมอาจารย์
มากมาก
เราจะมาบุกบ้านเจ้าพ่อ Youtuber ของประเทศไทยเราขายโปรเจกต์เขาได้อะเราอาจจะได้อยู่กับเขานะซิงแสหมิง THE SKA นี่
นี่
เจแปน THE SKA นี่
โอ้โหนี่เฮ้ยอยากดูแล้วจริงๆ
ไปนะอาจารย์ ไป
แล้วเข้าไหนเนี่ย
นี่ทางนี้
โอเคโอเค เราจะได้เจอบี้แล้วเหรอเนี่ย
ข้างในอาจารย์
เอาวะ
เปิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
อ้าว
สวัสดีครับ
จ
ับ
สวัสดีครับ
ริงด้วยเอาดี
โอ้โห
สวัสดีครับอาจารย์หมิ
ครับพี่
สวัสดีครับพี่
งครับ สวัสดีครับพี่เจแปนครับผม
ที่แรกนึกว่าเจแปนอำผมเพราะว่าแฟนรายการขอมาเยอะมากมาบ้านพี่บี้เดอะสกาผมไม่เชื่อ นี่ขนาดเห็นป้ายก็ยังไม่อยากจะเชื่อผมไปเห็นข้างในนี่โอเคใช่แล้ว
ใช่ครับใช่ที่นี่แหละครับสตูดิโอ THE SKA ครับ
มีหลายคนครับคอมเมนต์บอกว่าอยากมาดูแบบฮวงจุ้ยที่บ้านพี่บี้
โอเค
สตูดิโอพี่บี้ว่าทำยังไงถึงแบบเฮงขนาดเนี้ย
อ๋อที่นี่ไม่เคยดูเลยนะอาจารย์
พาทัวร์หน่อยได้ไหม
ได้
แป๊บนึงนะเด็กฝึกงานพี่บี้ทำไมตะโกนเสียงดังกันขนาด
ไอ้นั่นมันหมาครับนักแสดงผมนะเนี่ยคุณแผน
กันน้องพิมพ์
ใช่ครับคุณแผนกับน้องพิมพ์ครับ
วิ่งเกี้ยวพาราสีกันอยู่ ตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่เลยพี่
ตอนนี้ 12.2 ล้านครับ
โอ้โหพี่บี้เอ้ย
อีกกี่ร้อยปีอ่ะช่องเราถึงจะได้แบบเขาอ่ะวันนี้เราจะมาขอเลยครั้งนี้ขอนะ
ตอนแรกจะมาขอสปอนเซอร์
มีสักขวดไหม
คนละสปอนเซอร์
อ๋อเหรอโอเค
เรื่องฮวงจุ้ยเชื่อไหม
ครับ จริงไม่ค่อยเชื่อนะพูดตรงๆอาจารย์
ครับ
เอาเป็นบ้านหรือเป็นที่พักเลยก็อาจจะแบบเอ้ยดูดีดูสวย
จบ
ใช้งานง่ายสะดวก
ถูกใจเราจบ
อารมณ์ประมาณใช่ประมาณนั้นครับ
พาไปดูหน่อย
ครับมาข้างในเลยไหมฮะแล้วตรงไหนเอาข้างหน้าเอาไปดูข้างหน้าก่อนมาครับ
ข้างหน้าก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะใช้หลอกแก
อันนี้พี่บี้เคยเห็นไหม
เคยเห็น ในคลิปของอาจารย์นะครับจุดมังกรเหรอเขาเรียกอะไรนะ
จุกอย่างโต๊ะ
จุกฮะ
อย่าฮะสิ
ไปอำ
อย่าฮะสิ
ยำโต๊ะ
อาคารมันเป็นรูปตัว S แบบเนี้ยมันบังเอิญไหม
บังเอิญมากก่อนที่ผมจะย้ายมาที่เนี่ยผมอยู่ที่จตุจักรเป็นทาวน์โฮมอันหนึ่งก็อยู่ที่นั่นมาประมาณ2 ปีครับรู้สึกว่าคนเริ่มเยอะขึ้นมาเจอที่นี่พอดี
เจอได้ยังไง
เขาดูในเน็ตด้วยแล้วเขาก็มาตามหาดูผมมาเห็นครั้งแรกผมตัดสินใจเอาตั้งแต่วันนั้นเลย
เพราะอะไรพี่
ผมรู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่างบอกเฮ้ยตรงนี้มันใช่ว่ะไม่ต้องอย่างนี้แล้วแบบเห็นมันเป็นตัว S ด้วยแบบเฮ้ยตัว S คือสกาก็เลยเลือกที่นี่เลย
First impression มันรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันมีพลังงานมันเกี่ยวไหมกับทางฮวงจุ้ยอาจารย์
เอางี้ผมถามงี้เจแปนเคยมีความรู้สึกว่าคนนี้ถูกชะตาคนนี้เกลียดขี้หน้าแม่งตั้งแต่เห็นเลย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
เห็นหน้าพี่บี้ปุ๊บครั้งแรกรู้สึกไง
รู้สึกอยากจะไปขอโต๊ะทำงานเขามันสวย
เฮ้ยและอาจารย์เจอผมครั้งแรกอาจารย์รู้สึกไง
เดี๋ยวเอากลับบ้าน คุณเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เรื่องเด็กฝึกงานนี่จริงป่ะโอเคครับโอเคครับ
เราไปเรื่อง
อยากฟังอยากเจาะลึกเรื่องเด็กฝึกงานมากเลย
เด็กฝึกงานที่นี่
เฮ้ย
ใช่บ้านแม่งก็เหมือนกัน
เหรอ
คุณเข้ามาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเย็นมันสบายที่เนี่ยกูต้องได้
นี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นก็แหละเหมือนกันครับเจแปนเรายังไม่รู้หรอกว่าที่นี่องศาเป็นยังไงแต่มีลานกว้างก็คือเหม่งตึงด้านหน้า
ครับ มีกว้างจริงแต่ถ้าสมมติไม่มีรถเลยนะเป็นลานกว้างเลยนะ
เป็นลานใช่ครับ
เขามีลานกว้างเป็น2ชั้น
เพิ่งสังเกตนะเนี่ย step ที่1
ครับ
step ที่2 และขึ้นอีกเป็น
อือฮึ
step ที่3นะอาจารย์
ครับ
นั่นไงก็ในตำแหน่งฮวงจุ้ยเขาเรียกฟ้าคนแล้วก็ดินคือจริงๆแล้วตรงนี้คือฮวงจุ้ยเลยคือรับโชคลาภโชคลาภถึง3ชั้น 2-3 ชั้น
เหรอเราวัดองศาเลยดีกว่า
ได้เลยได้เลย
เล่าให้ฟังหน่อยตรงนี้ปกติแต่ก่อนมันเป็นอะไรพี่
ก็เป็นน้ำครับหินตกแต่งด้วยตรงนี้เป็นน้ำ
มีน้ำพงน้ำพุว่ากันไป
มันก็ไม่ได้ไปถึงกับน้ำพุอะไรก็เป็นน้ำเติมตรงนี้ไว้ที่ผมเอาออกเพราะพื้นที่ในการถ่ายทำน้อยแค่นั้นเองฮะ
เป็นตำแหน่งน้ำที่ส่งพลังให้ยุคที่8เนี่ยรุ่งเรืองฉะนั้นตำแหน่งน้ำตรงนี้ถือเป็นหัวใจไก่เป็นจุดสำคัญเลยน้ำตรงนี้คือที่รับโชคลาภแล้วมันไม่ได้รับต่อเดียวนะ1 2 3นี่แหละว่าที่เนี่ยโชคลาภมันเข้าหน้าประตูพอดี
ครับ
เนี่ยอาจารย์
เข้าตรงหน้าประตูเลยถ้ามีน้ำจะดีกว่าทำให้มันเคลื่อนไหวได้ดีกว่า
ตอนที่แบบมีน้ำกับไม่มีน้ำมันแตกต่างกันยังไง
รู้สึกมันสบายมันรู้สึกมันน่าอยู่ขึ้น
ในความรู้สึกนะ
ใช่ในความรู้สึกส่วนของพื้นที่การถ่ายทำก็จะยากหน่อยอารมณ์ประมาณนั้นแค่นั้น
ทีนี้ในทางกลับกันสมมติว่าพี่บีเอาอะไรไปตั้งเต็มเลยตรงนี้แทนที่โชคลาภจะเข้าก็ไม่เข้าแล้วนะเพราะตรงนี้ตำแหน่งมันต้องเป็นอะไรที่เคลื่อนไหวด้วยน้ำแล้วก็ความสว่าง
แก้ได้ไหมอาจารย์
น้ำพุก็ได้ที่มันอยู่ในอ่างพื้นที่ก็ใช้ได้ต่อ
ครับ
อาจจะขอแบบสักเศษเสี้ยวหนึ่ง
น้ำเนี่ยก็ต้องเคลื่อนไหวด้วยเพราะน้ำคือเงินโชคลาภที่ดีคือต้องเคลื่อนไหว
ครับ
จะส่งผลทำให้
เงินเข้าดียิ่งขึ้นไปอีกดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีก
ไปตามหาน้ำพุน้ำตกมาวางเลยนะเนี่ยไม่ได้เหรอต้องน้ำพุโอเค
ต้องเป็นน้ำพุ
เพราะอะไรอ่ะ
ต้องเป็นน้ำพุน้ำที่เคลื่อนไหวได้ดีเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่วนเป็นน้ำพุเป็นอ่างเป็นตู้ปลาเป็นอะไรที่มันวนๆวนๆน้ำตกมันไปได้ที่เสียงเฉยๆนะครับ
เราเข้าห้องในดีกว่าครับ
ครับไปเชิญพี่
ผมอยากดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับพี่บี้เชิญครับนำเลย
ครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
พี่บี้ฮะอธิบายหน่อยครับตรงนี้อะไรยังไงบ้างครับพี่
เป็นพื้นที่การทำงานของ THE SKA ครับพวกเราก็รวมกันทั้งหมดอยู่ที่นี่เลย
ครับ
กี่คนพี่
ก็ 25 คนครับ
โอ้โห
25 คน
มีตำแหน่งอะไรบ้างครับพี่
ตัวผมเองเนาะบัญชีมีตัดต่อครีเอทีฟกราฟิก CG Merchandising
ทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับ
อยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ที่นี่หมดเลยครับ
โอ้โห
ถ้าเข้ามาข้างในจะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันจะมีความโค้งอยู่นิดเดียว
สี่เหลี่ยม ครับ
ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสมมาตรที่ดีตามหลักของฮวงจุ้ย
ครับ
มันจะรับพลังงานที่ดีได้ดีกว่ารูปทรงอื่นๆส่วนตรงโค้งตรงนี้มันเป็นเพียงแค่
ดีไซน์
ดีไซน์ของมันถ้าเรามีไฟหรือมีอะไรเพิ่มเข้ามาสักนิดนึง
อือฮึ อืม
จะดีมากๆดียิ่งขึ้นไปอีก
มาถึงโซนนี้เหรอฮะหรือยังไง
โซนนี้ใช่ครับโซนนี้แหละข้างหลังนี่จะเป็นกำแพงทึบหมดเลยเขามีภูเขาให้พิงทั้งแผงเลยคนจีนเขาเรียกเอาเปซัวมันทำให้สถานที่หรือองค์กรหรือองค์คาพยพของเราเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มีความมั่นคงมาก
อ๋อ
อืม
จุดที่แบบดีที่สุดในห้องนี้อยู่ตรงไหน
1ประตูข้างหน้า 2คือโซนตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับเขาเรียกบารมีเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วแต่ใน
ครับ
ครับ
บ บารมีทางฮวงจุ้ยมันหมายความถึงชื่อเสียงความน่าเชื่อถือกลับกันมันเป็นกระจกโล่งๆตำแหน่งบารมีก็หายไป
สะท้อนออก
มันเป็นกำแพงทึบทั้งแผงถือว่าดีมาก
โต๊ะพี่บี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ผมนั่งนี่ครับ
นี่อาจารย์
ผมนั่งนี่ครับ
แต่ดีแล้ว
พี่บี้ครับ
ครับ
ความฝันผมเลยเอาจริงๆนะเหมือนแบบวันเด็กอะ
วันเด็กคืออยากนั่งเก้าอี้ของนายกแต่ว่าวันนี้
นี่เสียงเป็นอะไรนี่ปากเลยอ๋อเป็นเด็ก
น่ารัก
ผมอยากนั่งเก้าอี้ของพี่บี้สักครั้งได้ไหมครับในชีวิตครับ
ได้ครับ
พี่ขอหยิกๆสะดือสักที
หมั่นไส้
หมิง
ครับ
เดี๋ยวหมิงไปเช็ดรถนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคบี้พี่ว่าเราทำคอนเทนต์ให้มันดีอย่างเงี้ยต่อไปดีกว่าพลิก THE SKA ของเราทุกคนนะมีอะไรก็คุยกันนะ
แม่สิตางมาแล้ว
นี่ทุกคนเกิดมันเป็นความฝันที่ ฉันได้ฝันที่ไม่เคยฝันมาก่อน
นี่มันเกี่ยวกับโต๊ะมาที่เป็นอย่างนี้ได้ถึงพูดอย่างนี้
จริงเหรออาจารย์ลองดูสิ
ไม่น่าเล่นเลย
อาจารย์ลองดู ด้านหน้าเนี่ยคือมีเคล็ดมีอะไรไหมตรงนี้อาจารย์
มีสิเนี่ยคืนนี้คือนำโชคลาภมาให้24ชั่วโมงเขาเรียกว่าโชคดีทุกๆนาที
แต่ผมอะรู้มาว่าสีที่พี่บี้ชอบนี่คือสีทอง
ใช่ครับผมชอบสีทองครับ
สีทองแบบทองเลยนะ
ทองสะท้อนทองประกายเลยครับ
ขนาดอาหารของมังกร อาหารของมังกร ยังเป็นเรือนี่คือเขาซื้อมาให้อ่ะ
ได้มาจากน้องแป้งซีบิง Youtuber ให้มา
พี่บี้ได้มานานยัง
ได้มานานแล้วครับประมาณ10 ล้าน sub ตอนนั้น
ได้มาเป็นของขวัญ
ได้เป็นของขวัญ
แล้วที่ตั้งหันอย่างนี้คือเขาน้องเขาบอกให้ตั้งหรือพี่บี้ตั้งเอง
น้องบอกครับ
ไม่ธรรมดาไว้ตั้งถูกด้วย
ถูกไหมอาจารย์
หมายความว่าเรากำลังให้เขาไปนำโชคลาภเขาเหมือนเขาเป็นบริวารให้เรา
ผมรู้แล้วว่าผมมาที่นี่ผมจะเอาอะไรกลับเอา
ก็บอกเขาก็รู้หมดดิ
ตรงนี้คือจะเป็นโซนแบบว่าของแบบน้องๆ
ใช่ทีมตัดต่อ
ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่ครับ
เขาตั้งทุกอย่างถูกหมดเลยเนี่ยทีมหาเงินมันก็ต้องอยู่โซนอย่างเงี้ยคือตำแหน่งตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่มันเหมือนกับว่าพอพลังงานเข้ามาปุ๊บมันจะมาออยู่ในช่วงนี้นั่นก็หมายความว่าทีมนี้คือเป็นทีมที่จะเอาโชคลาภเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ถูกไหม
อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะหาลาบหาอะไรเข้ามานี่ข้าวเหนียวตั้งอยู่เนี่ยอาจารย์ ขาดลาบน้ำตกอย่างเดียวเลย
นมวัวด้วยตรงนี้
ไม่เกี่ยวกับนมวัวนะอาจารย์เราหิวปะเนี่ย
หิวสิตำแหน่งที่เนี่ยมีตำแหน่งบารมีอีกที่หนึ่ง
ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
ให้แปลนทายแล้วกัน เก่งเนี่ยเก่งเป็นคนเก่งโอเค
ยัง ตรงนี้
ถูกต้อง นี่อันนี้คือตำแหน่งบารมีเผลอจะเหนียวแน่นกว่าตรงนู้นอีก
เรียกว่าสิงแสเชเปง
ใช่ออกเสียงจริงนี่
เจเปง
เชปิง คือตำแหน่งที่บารมีจะอยู่จริงๆ
และเข้าใจด้วยนะว่าพี่บี้เนี่ยคือเวลาถวายอะไรนี่คือถวายเป็นด้วยนะถวายแอลกอฮอล์นะครับให้กับพระนะครับผมนี่มันล้างมือนี่แล้วมาถวายยังไงล่ะ
เมาปิ้งเลยนะโอ้พี่บี้เลยพี่บี้เนี่ย
ไม่ใช่เอามาถ่ายคลิปเอามาที่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้แต่เต็มเลยแต่เต็มเลย เต็มเลยมัน
ก็มีคนพอรู้บ้างอย่างน้องออมพอน้องออมก็รู้ว่าจะตั้งอะไรยังไงผมก็
คนเนี้ยแมวกวัก2ตัวเลยดู มันอะไรจะขนาดนั้นวะ นะหนูเฮ้ย3ตัวด้วย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูแดงค่ะ
หมูแดงเราทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ ทำ merchandise ค่ะ
ขายสินค้า
merchandise ขายสินค้า
ใช่ครับ
คือหนูไปอ่านเจอมาว่าเขาบอกว่าให้ตั้งสิ่งที่เราชอบไว้บนโต๊ะทำงานแล้วเราจะมีความสุขในการทำงานแล้วหนูชอบแมวก็เลยตั้งแมวไว้
อ๋อ
ใช่
เสริมในเรื่องของอะไร
คือแมวกวักตามหลักฮวงจุ้ยเขาถือว่ามันเป็นกวักโชคลาภอยู่แล้วแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็นอะไรที่เป็นนำโชคลาภเข้ามาเลย
ครับ แล้วมี3ตัวเรียงกันนี่คือไม่ตีกันตายเหรออาจารย์
มันก็มีโชคลาภใหญ่โชคลาภรองโชคลาภเล็ก
เราคนเดียวเลยนะเราไม่แบ่ง2คนตรงนี้เลยเหรอ
เขามีความสามารถเยอะอยู่แล้วค่ะ
อ๋อน้องนี่ก็ไม่ฮวงจุ้ยแต่เข้ามามีตัวฮวงจุ้ยนั่นเหรอนี่
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันครับบังเอิญมาครับ
บังเอิญใช่ไหม คือการตั้งโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากต้องตั้งในลักษณะที่มีการประสานงานกันได้ดีสังเกตว่าเขาจะเป็นมือโอบโอบสองข้างแล้วก็มีตรงกลางที่ว่างมันเหมือนกับรับโชคลาภให้เข้ามาได้อย่างเต็มที่
ครับ ไม่ต้องปรับอะไรแล้วใช่ไหมอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรับเลย
แทบจะไม่ต้องมีอะไรปรับเลยแค่มีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวที่เป็นน้ำพุแค่นั้นเองที่นี่มีอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมีข้างบนแล้วก็มีห้องที่เป็นห้องโล่เรารวมผลงานอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นชั้น2ก่อนเดี๋ยวเรา
ได้
ชั้นสองดีกว่า
ค่อยไปอีกห้องหนึ่ง
ได้
ได้เลยได้เลยครับผม
เชิญเลยครับพี่ๆครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญ
อ๋อถ่ายคลิปกันอยู่ครับทุกคน
โอเคครับ
ปึ๊บนี่ถ่ายคลิปกันอยู่สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับห้องนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
โอ้โหเป็นห้องที่น่าทำงานมากนี่หัวแฮมตันอย่างเงี้ย
<laughs> วิกของผมเอง
อ๋อเหรอครับ
วิกของผมเอง
แสดงว่าห้องนี้ถูกใช้งานประจำเลยถูกไหม
ใช่ครับใช้งานตลอดครับ
ใช่ไหมห้องนี้จริงๆแล้วมันก็คือตำแหน่งตรงกับทางเข้าตรงข้างล่าง
และอันนี้จะเป็นเชฟโค้งครับอาจารย์
อ่าฮะ
นี่เขาทำเป็นเชฟโค้ง
อ๋อโอเค
ก็เป็นเหมือนสตูดิโอถ่ายได้ใช่ครับ
สตูดิโอดีๆนี่เองนะครับ
พื้นที่ทำงานด้วยครับจริงๆตรงนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับ
ตอนนี้เขาก็ยังถ่ายอยู่นะ อาจจะมีพวกเราเข้ามาอยู่ในซีนด้วย
ใช้กุญแจมือด้วยเหรอครับ
อันนี้ก็เผื่อต้องการ
โอ้โหพี่บี้ โอ้โห
ฉากที่แบบดุดันหน่อย
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยดูเราเชี่ยวชาญนะดูเราถนัดนะ
มันใช่เลยอ่ะ
ดูถนัด
คนข้างหลังสุดเขาก็นั่งพิงข้างหลังนะข้างหลังที่เป็นเหล่าเบสซัวก็เหมือนกับที่พี่บี้เขานั่งนั่นแหละ
อาจารย์ครับเลือกน้องๆเลยครับผมอาจารย์ชอบคนไหนเลือกน้องๆได้เลย
จิกรอแล้ว
สะดุดตาโทษนะคะอันนี้ผมหรือว่าฝอยทองครับ
เอาแล้วห้องนี้อาจารย์จะเสริมในเรื่องของอะไรอีกไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างครบแล้วล่ะผมจะเสริมนิดนึงคือตรงบริเวณเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องทำให้มันมีความโฟล์กว่านี้หมายว่าในช่วงที่เราไม่ได้ถ่ายทำโชคลาภมันเข้ามาตรงเนี้ยมันก็จะมาเกี่ยวกับโซนนี้ด้วยอาจจะมีโคมไฟหรืออะไรมีอะไรมันดูสว่างยิ่งขึ้นพี่บี้ขึ้นมาข้างบนบ่อยไหม
ทุกคน
ก็มาเรื่อยๆครับ
มาหาใครหรือเปล่าครับ
เขาก็นั่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ผมเห็นใส่เสื้อคู่ไม่ใช่
ทักทายกล้องหน่อย
ไหนขอดูโงเ่เฮงหน่อยสินั่นแน่
เสื้อคู่นี่คือตัวละเท่าไหร่ครับ
490 บาทค่ะ
490 บาท
ครับ
มีฟรีไหมฮะ
ถามพี่บี้เลยนะ
ได้ครับได้
เขาบอกว่าฟรีปุ๊บโงเ่เฮงดีเลย
เดี๋ยวเรามุกไปข้างนอกกันดีกว่าขอบคุณนะทุกคน
ครับผมครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้คุยกันคร่าวๆครับเพื่อนๆทุกคนถามว่าพี่บี้นี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ช่อง
ทั้งหมด7ช่องครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
Epic Time The Snack เพลินพุงอยู่ไม่นิ่ง Fat Lip B The Ska สัตว์เอ๋ย
ดาบผมปะ
BTS ไม่ใช่ชื่อช่อง
อ๋อชื่อช่อง
ช่อง BTS ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นของผมหรอกแต่ละช่องก็จะมี owner ของแต่ละคนแต่คือเราทำงานร่วมกัน
หุยแล้วแบ่งเวลากันยังไงอะพี่
ผมว่าแต่ละคนเขาก็มีไอเดียมีความสามารถจัดสรรเวลาได้สามารถทำงานได้
ครับ
แล้วแต่ละช่องในสุดท้ายแล้วคือพี่บี้ต้องเป็นคนเขาเรียกว่า
อ๋อไม่ครับไม่
อิสระเลย
เราอิสระเลยเราอิสระเลย
พี่บี้พามาตรงนี้นี่คือห้องอะไรครับพี่
ครับ อันนี้มันเป็นเหมือนห้องที่เรารวบรวมรางวัลแล้วกันครับรวบรวมรางวัลแล้วก็เผื่อรับรองลูกค้ามานั่งรออะไรก็มาอะไร
อยากเห็นแล้ว พี่บี้พาไปหน่อยครับ มีอะไรบ้างพี่มันเยอะไปหมดนะตั้งแต่แรกๆเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นรูปเคลื่อนไหวครับอาจารย์
โอ้ยโอ้ยตกใจ ใครเป็นคนกด ใครเป็นคนกดนิสัย ใจผมสั่นอยู่เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย กี่ปีแล้วพี่แบบทำอยู่ในวงการแบบ Youtuber มาตั้งแต่เริ่ม
เอาจริงสตาร์ทผมทำช่องนะประมาณ13ปีแล้วครับ
โอ้โห
13ปีแล้วครับเพิ่งโตขึ้นเรื่อยๆก็นี่ก็ประมาณ6ปีที่แบบเราใช่
โตมาเป็นแบบ
ใช่ครับ
13 ล้าน
ใช่ครับ
อาจารย์ครับหลายๆที่ที่อาจารย์แนะนำหลากหลายแขกรับเชิญของเราเนี่ยด้านหลังนี่คือจะต้องแบบแปะเป็นโลโก้ภาพอะไรที่เป็นสร้างผลงานของเราเขาแยกมาเป็นห้องเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอาจารย์
ครับ ถู ก จริงๆตรงเนี้ยเขาทำได้ดีมากก็ต้องชมอีกนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีความเป็นส่วนตัวจริงๆแล้วถ้าคุณมีนี่มาด้วยเนี่ยคุณจะมาอยู่ข้างในได้ไง
อาจารย์ อย่าอาจารย์เดี๋ยวมันก็กดอีกหรอก
พอแล้วเนาะนี่แหละเป็นการแยกสเปซออกมาที่ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วห้องนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามังกรเขียวซ้ายมือเนี่ยคือตำแหน่งมังกรเขียวซึ่งมันต้องมีการเคลื่อนไหวห้องนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น armchair เป็นมือซ้ายที่โอบขึ้นมา
ตาผมเพิ่งเห็นมีตั้งกล้องไว้ด้วยเหรอ ฮะ
เฮ้ย
มีตั้งกล้องไว้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่
ต้องได้คลิปด้วยนี่
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรนะ
จะโทรหาแม่
อะไรนะ
จะโทรหาแม่
จะโทรหาแม่
เฮ้ย
แล้วบอกแม่ด้วยนะว่าสภาพเราเป็นแบบนี้
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึง
ครับผม
ช่วงเย็นๆเนี่ยหรือช่วงค่ำๆไปแล้วพี่บี้พยายามเปิดไฟตรงโซนนี้ไว้เลย
อือฮึ
จะติดไว้ข้างนอกเพิ่มหรืออะไรก็ได้ตำแหน่งนี้จะได้มีการเคลื่อนไหวเห็นเป็นห้องไซส์ประมาณนี้แต่สำคัญกับองค์กรนี้มากนะเจแปน
ครับ
เพราะยังไงอาจารย์
ซ้ายมือคือมังกรเขียวต้องมีการเคลื่อนไหว
งั้นเอาทีมงานมาเต้นตอนทุกเย็นเคลื่อนไหว
ได้นะ แบบ MK
เออ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ดีป่ะ
อาจารย์น่ะ สรุปแล้วที่นี่มีอะไรที่เป็นแบบข้อดีมาอาจารย์
โอ้โห มันดีตั้งแต่องศาของประตูโชคลาภ2ชั้นที่เข้ามาจากลานกว้าง3ชั้นด้วย แล้วก็ดีที่ห้องนี้ที่เป็นตำแหน่งมังกรเขียวที่ยื่นออกไป ดีในตำแหน่งที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าของตัวพื้นที่ใช้งานจริงๆ ก็เขาจัดวางถูก นี่คือคนที่ไม่ได้อะไรกับฮวงจุ้ยนะ แต่ฮวงจุ้ยเพียบเลยข้างใน
แต่รู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยนะพี่บี้จากที่อาจารย์เล่ามาพี่บี้แบบว่ามีข้อคิดเห็นแบบตรงกับอาจารย์ไหม
ครับ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบมีบารมีหรือมีอะไรที่มันผูกฮวงจุ้ยขนาดนั้นเรารู้สึกแค่ว่าแบบเอ้ยแบบนี้มันสวยแบบนี้เราชอบอะไรเงี้ยมันตรงใจเราอาจารย์มาพูดอย่างนี้ผมรู้สึกแบบเสริมความมั่นใจขึ้น
มันตรงใจเรา
ครับ
ตอนนี้พอได้ดูฮวงจุ้ยเสร็จปุ๊บพี่บี้รู้สึกไงบ้างวันนี้มาดูเนี่ย
รู้สึกดีแต่ก็อยากจะถามอาจารย์ว่ามันมีอันไหนที่มันปรับแล้วมันดีขึ้นอีกไหม
บอกเขาหน่อย
เรื่องคน น้องอาจจะต้อง
เหรอ
ออกไปสัก10 คนนะ
10 คน
โอ้ 10 คนเลยอาจารย์
เยอะไหมพี่บี้แล้วพี่บี้ทำงานได้เหรอวะ
ไม่ได้ <laughs> เยอะไปอาจารย์
สัก2ไหมอาจารย์
ปริมาณ
พี่เอาใครดี
เฮ้ยไม่ต้องมันนี่ก่อน
อีกคนนึงพี่อีกคนนึงตัวกดไอ้เมื่อ
นะ
กดเฮ้ยงั้นไล่หนักๆเลย
กี้ไหม หนักๆเลยอาจารย์
จะกด
อาจารย์ดูโง่เฮงและอาจารย์เห็นอะไรบ้างครับอาจารย์
เขาเป็นคนที่มีความฉลาดมีไอเดียดีมากหูเขาถึงแม้จะไม่ใหญ่มากมีขอบที่สวยแสดงเขาเป็นคนที่มีความเป็น create สวยแต่ตำแหน่งปีนี้เขาตกอายุไม่ดีผมว่าเขา
อย่างนี้แก้ไงอาจารย์
คือโง่เฮงตอนนี้เขาเดินอยู่ที่คิ้วกับตาคือคิ้วเขาเนี่ยมันเป็นคิ้วที่มันชัดเจนอยู่
คิ้วเขาเนี่ยเป็นแบบคมชัดนี่คือเขายิ่งมีความ create
ใช่คิ้วมันคือเรื่องของสติปัญญาความคิดอยู่แล้ว
และสมมติมันยิ่งชัดเข้าไปอีกอาจารย์
ถ้าชัดมากเกินไปคืออำมหิต
เหรอ
คิ้วนี่คือจิตใจเลย
ถ้าสมมติแบบเอาชัดแบบพอดีพอดี
กำลังสวยก็คือดีก็ถือว่าบางไปนิดนึง
บางไปนิดนึงไหม แก้โง่เฮงตรงนี้เลยอาจารย์
เฮ้ย
เราแก้กันได้เลย
โอเค
ถอดแว่น
ถอดแว่น
เนี่ยเริ่มดีแล้วโอ้ยโหงวเฮ้งมาแล้วเฮ้ยดีขึ้นพี่ดูใช่ใช่
ข้างเดียวได้ไหมอาจารย์
ข้างเดียวพอละ
อาจารย์เอาดีๆไม่งั้นอุ้ยโทษ
ขยับดิตำแหน่งตรงนี้สำคัญมาก
อะไรครับอาจารย์
ควบเหลง
คือตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่ตรงนี้
มันต้อง
มันต้องชัด
ตำแหน่งควบเหลง
ควบเหลงต้องชัด
สามมิติเรียงคิ้วไม่รู้ไปที่ร้านไม่ได้อย่างเงี้ย
บารมีเต็ม10แล้วกู
นี่
ต่อไปเลยต่อกันเลยนะต่อกันไปเลยเป็นคนที่ทำให้องค์กรสำเร็จเลย
ปากนี่คือตำแหน่งเขาเรียกจุยแชร์เป็นโชคลาภไม่มีขอบมุมที่ชัดเจนอ่ะโชคลาภมันก็ไม่เข้าขอบต้องชัด
จุยแชร์มา
ติดต่อคิวให้กูแท้ๆต้องมาโดนอะไรอย่างนี้ด้วย
โหนกแก้มสำคัญเพราะเป็นภูเขาตรงซัวจะต้องมีอะไรที่มันโดดขึ้นมา
โดดเด่น ไม่ยากไม่ยาก
เพิ่มตรงซัวน่ะ
พอแล้วมั้งจานพอแล้วมั้งจาน
นี่น่ารักเลย
เนี่ยแหละเนี่ยครบองค์ประกอบโงเฮงแล้วคิ้วเขาโอเคมากเลยนะ
เอาไงก็ไม่ต้องแก้เลยดิ
ไม่แต่ว่าถ้ามันก็ต้องมีความ perfect อะเฮ้ยแต่เขาเป็นคนหน้าชมพูและเลื่อเลยนะเดี๋ยวขอดูหน้าผากหน่อยดินั่นกูว่าแล้วหน้าผากมืดอันนี้นั่นหน้าผากหรือว่ารันเวย์สุวรรณภูมิเนี่ย
โอ้ ลงแค่แป้งนี้เขาก็ดีแล้วนะอาจารย์นะ
ขออีกนิดได้ไหมขอเส้นตรงนี้อีกนิดนึงเพราะว่าเป็นตำแหน่งบารมีเขาเลย
พอแล้วนะ
พอนะ
เดี๋ยวมันจะไปทับกันคุณอยู่ที่นี่ยาวๆแล้วก็ส่งเสริมให้กับช่อง THE SKA Film เนี่ยคือแบบโดดเด่นเด้งดึงดังเลย
แต่มีอีกคนหนึ่งโง่เฮงดีมากเลย
ใครฮะ อาจารย์สีไม่พอแน่ๆวันนี้สนุกสนานมากเลย
มากเลย
อันนี้หยอกกันนะหยอกกันนะขอบคุณนะพี่กรณ์
ไม่มีแค้นนะครับตัวนะไม่มีแต่ว่าเราแค้นเมื่อกี้กด
ก็ฝากติดตามช่องคู่ซ่ามหา
เฮง
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ THE SKA
ครับผม
บี้เดอะสกา
ครับผม
7ช่องไปติดตาม
อะไร ติดตามให้ครบทุกช่องเลยครับผมก็มีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆให้ดูให้ชม
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ๆ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด sub กันด้วยนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาเรียกจมูกชมพู่นั่นแหละ
อ๋อ
หรือถุงน้ำดีหมูเหมือนกันเป็นจมูกเจ้าทรัพย์เป็นจมูกที่หาเงินเก่งมาก
ต้องเติมไฮไลท์ไหมอาจารย์
เอาไป
ต้องเติมไฮไลท์ไหม
ถุงน้ำดีเดี๋ยวมันรั่วนะอ๋อต้องโอ้นี่เน้นขึ้นถุงน้ำดี
อ๋
อโอเคเฮ้ยนี่รู้สึกดีขึ้นเลย
ดีขึ้นไหมเห็นไหมล่ะ
ดีขึ้นเลยครับผมโอเคได้ครับ
แป๊บนึงนะพี่นะโทษนะ
เจแปนก็เป็นคนมีน้ำ
เฮ้ย